น้าสามาคนแน่นเอียด
เนี่ย เราอยู่ไอคอนนะ วันนี้วันที่1 มกราคม ปี 2568 หรือคริสตศักราช 2025 มาแล้ว
เต้าสั้นตรงตุ๊กตา
โอ้ย นี่ เมื่อคืนไม่ใช่อย่างนี้นะเนี่ย เมื่อคืนเต็ม
มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้แล้วก็เหมือนจับ
ไหน
โกโกวาจับถึงไหม
นะ
ไปแค่วัดเดียวนะ อุ้มได้ค่ะอุ้มได้ ไม่จับ นี่เขาใส่ชุด
อ๋อเหรอ
อุ้มได้ค่ะมาเร็ว
โอ้ย
你罐子，你拿给我进来，你这罐子拿给我进来。
ไกลไหมเอาให้เห็นโกโกวาตัวใหญ่ๆ เอาแต่ตัวเล็กๆนะ
ยังไม่ได้ถ่าย
ก็เลาะ